ยุทธ์เป็นอย่างไร มาพูดคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Future อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณลูกปัดสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนคะสำหรับแนวโน้มของราคาทองคำในวันนี้ยังมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นต่อได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับในวันนี้แล้วก็ในสัปดาห์นี้เรามองว่าโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอย่างที่คุณลูกปัดบอกคือว่าต้องเริ่มระมัดระวังแล้วนะคะเพราะว่าราคาทองคำเองเนี่ยใกล้แนวแนวต้านสำคัญที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อย อาจจะถือว่าเป็นจุดขายจุดแรกนะคะของพวกกองทุนต่างๆหรือว่านักลงทุนที่มีการเข้ามาซื้อเก็งกำไรก่อนหน้านี้เพราะว่าอย่างในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำเองมีการปรับตัวขึ้นมาหลังจากมีการประกาศตัว คิว อี สาม ขึ้นมาถึงประมาณ หกสิบ เหรียญได้นะคะดังนั้นในสัปดาห์นี้กรอบเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่เราเชื่อว่าที่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญถือว่าเป็นจุดแนวต้านทางจิตวิทยานะคะอาจจะมีแรงเทขายออกมาด้วยเพราะว่าอย่างปีนี้เองราคาทองสูงสุดในปีนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะจุดนั้นอาจจะเป็นจุดขายทำกำไรจุดแรกค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังมีปัจจัยอะไรเด่นๆที่ต้องติดตามอีกไหมคะ
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของตัวเลขตลาดแรงงานเองที่จะมีในวันพฤหัสนี้นะคะก็ยังต้องติดตามแต่ว่าโดยรวมเนี่ยข่าวตอนนี้ทุกคนก็ยังไปให้น้ำหนักเกี่ยวกับการที่ทางสหรัฐเองมีตัว คิว อี สาม น่าจะยังเป็นปัจจัยหลักอยู่ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฐิภามากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำและปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะจะเห็นได้ว่ามีคำแนะนำนะคะสำหรับการระมัดระวังแรงย่อลงของราคาทองคำนะคะใครที่บริหารพอร์ตก็ต้องระมัดระวังแบ่งจุดทำกำไรไว้ด้วย
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ ใครอยากประหยัดภาษีนะคะ กลับมาติดตามเนื้อหาดีๆกันค่ะ